C C
ทีอีท
C
ี
A
มัมมัมว้าวมัมมัมก่อนมัม
R S S C S C
I C C อยากดูเหรอของบริษัทป๊าป๊าฮะ
C A
ป้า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 
A
ป้าป้า
I
ป้าป้ามัมก่อนมัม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 ก่อน
มันเรียกป้าหน่อยชัดมาก
มัม หืม
เรียกป้าหน่อย
<laughs> อืม มัมมัม อ่ามัมข้าว ข้าว
Wow.
ว้าว
D
ว้าวฮะ
Now.
ว้าว ของป๊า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  มัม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 
ดูที่อะไรอ่ะที่เขาส่งมา
ข้าว ข้าว ข้าว
O
โอ
I S
โอโอ
E E
อีอี เอ A
I
B C หืม
I R
นี่ข้าวข้าว
A F F
ของป๊าป๊าเนี่ยของป๊าป๊า
A F F
หืม
O R C
โอ้โห
L
ออ่างได้หมดเลยออาอีโอโอโออีอีอี
A
อาปาอาปาอาปา อาปามัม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  เดี๋ยวล่นอ่ะ